สวัสดีคุณลูกค้าคนพิเศษของ ogga-idea ทุกท่านครับ กลับมาเจอกันอีกแล้วนะครับสำหรับปีนี้นะครับเรามีเรื่องราวดีๆจะมาเล่าให้ฟังด้วยครับ เทรนด์สินค้าที่นิยมในปีนี้นะครับจะเน้นกลุ่มของ Eco เลยครับคำว่า Eco นะครับเราจะเน้นเรื่องความยั่งยืนนะครับเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม และก็มีผลกระทบต่อโลกให้น้อยที่สุดเลยครับทาง ogga-idea นะครับเรามีความรอบคอบตั้งแต่การเลือกวัสดุนะครับและกระบวนการผลิตสินค้าต่างๆนะครับเพื่อให้สอดคล้องกับนโยบายที่เป็น ESG หรือ บี ซี จี ของหลายๆบริษัทเลยครับโดยมักจะผลิตจากวัสดุที่สามารถใช้ซ้ำหรือส่งเสริมการนำมาใช้ใหม่ครับ และให้ของขวัญรักโลกชิ้นนี้เป็นตัวแทนคำขอบคุณและแสดงถึงความเอาใจใส่คุณลูกค้าคนสำคัญของบริษัทของท่านและโลกใบนี้ครับวัสดุ eco-friendly นะครับเป็นวัสดุที่มีความนิยมมากนะครับซึ่งเราเรียกว่า rpet ครับเดี๋ยวผมจะไปอธิบายให้ฟังนะครับว่า rpet คืออะไรนะครับก่อนอื่นนะครับมาทำความรู้จักกับ พี อี ที ก่อนนะครับขวดน้ำพลาสติกใสนะครับที่เราเคยเห็นกันทั่วไปนะครับบ้านเราเนี่ยก็จะมีขวดน้ำพลาสติกใสแบบนี้ซึ่งเราเรียกว่า พี อี ที ครับทุกคนคงเคยเห็นและก็คงเคยใช้กันอยู่แล้วนะครับจะดีกว่าไหมครับถ้าเราเอาขวดน้ำที่เราใช้หมดแล้วนะครับไปรีไซเคิลมันออกมานะครับซึ่งเราจะเรียกว่า rpet ครับ
rpet ย่อมาจากคำว่า Polyethylene Terephthalate หรือ Recycled พี อี ที นั่นเอง
ซึ่งเป็นวัสดุพลาสติกที่มีคุณภาพสำคัญในการรีไซเคิลการนำขวด พี อี ที มารีไซเคิลเป็น rpet ช่วยลดการใช้วัสดุใหม่ลดการสร้างขยะพลาสติกที่สิ้นเปลืองและลดผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมได้มากขึ้นครับโดย rpet ถูกผลิตจากการรีไซเคิลของขวดพลาสติก พี อี ที ที่ใช้งานแล้วแยกส่วนต่างๆออกเหลือแต่ส่วนของขวดพลาสติกใสนำไปบดเป็น flake นะครับล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยก่อนนำเข้ากระบวนการอัดเป็นเม็ดพลาสติกรีไซเคิลเพื่อนำไปเข้ากระบวนการทอเป็นเส้นใยสังเคราะห์ที่เราเรียกว่าผ้า rpet หรือพลาสติก rpet ต่อไปครับ และสมุดตัวนี้ครับก็ผลิตจากเนื้อผ้าที่เป็น rpet เหมือนกันนะครับ สำหรับสมุดตัวนี้นะครับเขาจะมีปกนะครับที่เป็นมัลติฟังก์ชันด้วยนะครับ ด้านหน้าของเขาเนี่ยเขาจะมีช่องไว้ใส่เก็บการ์ด credit card หรือว่าใส่นามบัตรต่างๆนะครับเราสามารถจะเก็บเข้าไปแบบนี้ได้เลย นะครับ และตรงด้านบนสุดของเขานะครับอันนี้ก็จะมีช่องใหญ่นะครับเราสามารถเก็บโทรศัพท์มือถือของเรานะครับใส่ไว้ในช่องข้างหน้านี้ได้เลย และตรงนี้เวลาเราใส่โทรศัพท์ไปเสร็จเรียบร้อยนะครับ ตรงด้านล่างนะครับเขาจะมีช่องนะครับ เจาะรูไว้สำหรับให้เราเสียบสายชาร์จโทรศัพท์ได้ โดยที่ไม่ต้องหยิบโทรศัพท์ออกมาจากช่องเลยครับ และตรงด้านข้างนะครับเขาจะมีเหมือนยางยืดตรงนี้นะครับ เอาไว้สำหรับเหน็บปากกาได้ แบบนี้เลยครับ และตรงปกด้านหน้านี้ครับ พิเศษมากๆครับ เพราะว่าถ้าสมมติว่าสมุดที่เราใช้อยู่นะครับ เราจดจนมันหมดแล้ว แล้วเราต้องการจะเปลี่ยนเล่มใหม่นะครับ เราก็แค่ดึงปกตัวนี้นะครับ ออกมาครับ แล้วก็ไปใส่กับสมุดเล่มใหม่ได้เลย ตัวผ้าที่เรานำมาทำตัวปกนะครับ อันนี้ก็จะเป็นมาตรฐานที่เรียกว่า อาร์ ซี เอส Standard นะครับ ซึ่งเป็นมาตรฐานระดับสากลเลยนะครับ ส่วนตัวปกสมุดเล่มนี้นะครับ ก็ยังทำจากเนื้อผ้าที่เป็น rpet เหมือนกันนะครับ สำหรับแพคเกจจิ้งที่เราให้มานะครับ อันนี้ก็จะเป็นกระดาษคราฟน้ำตาลนะครับ ซึ่งในการผลิตกระดาษคราฟน้ำตาลเนี่ยก็จะเป็นมาตรฐานที่เป็น เอฟ เอส ซี เลยนะครับ แล้วก็ตัวนี้เรายังทำโลโก้นะครับบนกล่องให้ด้วยนะครับ สินค้าตัวนี้เรามีสต็อกนะครับ สามารถสั่งผลิตได้ทันทีเลยนะครับ ถ้าท่านใดสนใจสามารถติดต่อกับ ogga-idea ได้ตามที่อยู่ด้านล่างนี้เลยนะครับ